สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิตาค่ะ
ผมชื่อไอคิวครับ
วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแผนกอนุบาลโรงเรียนดาราวิทยาลัยค่ะ
ซึ่งก็คือเรื่องของเรา
แต่เราไม่ได้มาแค่สองคนนะคะ เรายังมีครูจุ๊บที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยค่ะครูจุ๊บอยู่ไหนคะครูจุ๊บอยู่ไหนคะ
ครูจุ๊บอยู่ไหนครับครูจุ๊บอยู่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปรู้จักกับอนุบาลดาราวิทยาลัยด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ โรงเรียนดาราวิทยาลัย เราใช้นวัตกรรมดารา Thinking Model ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อมุ่งเน้นทักษะการคิดให้กับผู้เรียน และการลงมือปฏิบัติ โดยเรามีความเชื่อว่าเด็กๆจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดจากการปฏิบัติ เพราะว่านั่นคือประสบการณ์ของเด็กๆค่ะ และเรายังมุ่งเน้นการพัฒนา EF หรือ Executive Functions ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ของเด็กๆ เพื่อให้เด็กมีความรับผิดชอบ มีวินัย คิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็นค่ะ ให้เขาเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี บนพื้นฐานคุณธรรมตามหลักคริสตศาสนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งห้องเรียนของเรามีทั้งโปรแกรมปกติ และโปรแกรมเรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาหรือห้องเรียน NP ค่ะ
What? All right. Very good. Very nice, boys. Very good, very good.
นอกจากนี้เรายังมีวิชาพิเศษและกิจกรรมอีกมากมายที่จะส่งเสริมให้เด็กได้มีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้านค่ะ คือด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรมพัฒนา 4H ของอนุบาลดาราวิทยาลัย นั่นก็คือ Head กิจกรรมพัฒนาสมอง Hand กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ Heart กิจกรรมพัฒนาจิตใจ และ Health กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ เพื่อให้เด็กๆอนุบาลดาราวิทยาลัยทุกคนมีพัฒนาการอย่างเป็นองค์รวมค่ะ ตอนนี้จะพาทุกคนไปดูการเรียนการสอนวิชาพิเศษกันนะคะ การเรียนภาษาจีนจะเน้นพื้นฐานทักษะทางภาษาจีนให้กับเด็กๆ ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานและหลากหลาย ห้องเรียนหุ่นยนต์ เราใช้ชุดประกอบหุ่นยนต์ ยูเอโร จากบริษัทโรโบโรโบโรบอทประเทศเกาหลี เพื่อฝึกการทำงานร่วมกัน การสังเกต การคิดเชิงระบบ และการคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆค่ะ คอมพิวเตอร์ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา พัฒนาสติปัญญาผ่านการเล่น Unplug Coding เป็นวิชาที่สอนให้เด็กคิดอย่างเป็นระบบ เหมือนเราเล่นเกมคอมพิวเตอร์แต่ว่าไม่ต้องเสียบปลั๊กค่ะ กิจกรรมส่งเสริมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสร้างสรรค์ ได้ฝึกฝนประสบการณ์และพัฒนาสติปัญญา ใช้ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล รู้จักตั้งคำถาม อีกทั้งรู้จักใช้จินตนาการเพื่อเชื่อมความรู้ไปสู่การคิดค้น ทดลอง และประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆได้ในอนาคต ศิลปะสร้างสรรค์ เด็กได้พัฒนากล้ามเนื้อมือ และได้พัฒนาด้านสุนทรียะ ผ่านการสร้างสรรค์ผลงานการปั้น การวาดรูป การระบายสี และการฉีกตัดปะภาพ ดนตรีพัฒนาสมองซีกขวา เสริมสร้างจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนควบคุมร่างกายและการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ นาฏศิลป์ สืบทอดศิลปะและเอกลักษณ์ของความเป็นไทย พละศึกษา เรามีทั้งสระว่ายน้ำ และการออกกำลังเพื่อพัฒนาร่างกายให้สมบูรณ์ แข็งแรง พร้อมกับเสริมความมีวินัยให้กับเด็กๆค่ะ ห้องอ่าน TBM ฉลาดอ่าน ฉลาดคิด เปิดโลกจินตนาการด้วยสีสันบนหนังสือนิทาน เป็นไงบ้างคะเด็กๆกิจกรรมของเราสนุกไหมคะ
สนุกและตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สนุกและตื่นเต้นมากเลยครับ
โอเคค่ะ อย่าลืมมาเรียนโรงเรียนดาราวิทยาลัยกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย